สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า บ่ได้มาหลายวันแล้วเจ้า คุณพ่อโดนรถชน <laughs> ยุ่งขนาดเลยเจ้า <coughs> กว่าจะเคลียร์อย่างเสร็จ วันนี้เอาหลังอันสามซอก แต่ หนึ่งจุดห้า เซนลง น้ำนองเจ้า นี่เจ้า น้ำนองขนาดเลยเจ้า โอเคเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า ประมาณเจ้า ปลาขาวเจ้า โอ้ย ปลาขาวป๊อกเจ้า ว้าย <laughs> ปลาแว่นเจ้า <laughs> รักไปรักมาเจ้าปลาแว่น โอ้ย ปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า
เขาท่อ จบ ลูกคิด ซื้อ ตาแดงโอ้ อะไรนะ
ปลาขาวป๊อก
ขับป๊อก
ตัวใหญ่
เนี่ย ซื้อตาแดง นนท์น่ะ
ว้าย
เฮ้ย
อุ้ย
จ้อย เต็นท์มันพังอ่ะ
อืม
แต่เหลืองกว่า
เอ๊ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาขาวป๊อกเจ้า เอ้ย ปลาตะเพียนทราย
เพียนทราย เออ พูดถึงตะเพียน ตะเพียน
น้ำท่วมนาหมดเลยเจ้า นี่เจ้าบรรยากาศ <laughs> ตอนแลงเจ้า ดูน้ำท่วมเจ้า วันนี้เจ้าป้าได้ป๋าน้อยเดียว ตางปิกบ้านเจ้า น้ำท่วมหมดเลยเจ้า นี่เจ้าฝั่งนี้เจ้า <laughs> น้ำท่วมขนาดเลยเจ้า บรรยากาศตอนแลง น้ำยิ่งกว่าทะเลอีกเจ้า แถวนี้น้ำท่วมหมดเลยเจ้า มืดพอบ่ค่อยหันแล้วเจ้า เจ้า หัวบ้าน หัวเข้าบ้าน ตางเข้าบ้านเจ้าป้าเจ้า น้ำท่วมหมดเลยเจ้า ฝั่งนี้ก็ท่วมเจ้า น้ำท่วมหมดเลย เจ้า มาถึงคลองละ <laughs> เข้าในหมู่บ้านแล้วเจ้า เออ มาถึงบ้านแล้วเจ้า โอเคเจ้ามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า <laughs> พอได้หายงอมเจ้านี่ <laughs> น้อยๆที่สุดในรอบปีเจ้า <laughs> ปลาขาวป๊อก นี่เจ้า <laughs> โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้า <laughs> มาถึงบ้านก็ขับแล้วเจ้ามีเวลาน้อยเดียวนี่เจ้าได้ป่า <laughs> ได้น้อยหนึ่งเจ้า โอเคเจ้าขอบคุณนะได้เจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้านะเจ้าแล้วป้ากันใหม่เจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย